รอบนี้ไปเที่ยวมาสนุกมากเลย ไม่ว่าสายลมจะพาไปที่ไหน ก็น่าตื่นตาตื่นใจมากเลยล่ะ โอ้ใกล้ถึงแล้ว เห็นตะเกียงไฟของหมู่บ้านเหมันอยู่ไกลๆนะ แวะไปหาคุกกี้รสดอกปุยฝ้ายดีไหมนะ มีเรื่องจะเล่าให้ฟังเยอะแยะเลย แต่ไปปราสาทน้ำแข็งก่อนน่าจะดีกว่า เพราะท่านคุกกี้ราชินีน้ำแข็งไม่ค่อยเรียกฉันไปหาด่วนแบบนี้นี่นา รออีกนิดนะคุกกี้รสดอกปุยฝ้ายฉันจะรีบกลับมา ปราสาทน้ำแข็งหนาวเหน็บขนาดนี้เลยเหรอ แปลกจัง ปกติแล้วถึงจะหนาวเย็นแต่ก็เป็นที่ที่อบอุ่นในเวลาเดียวกัน
เจ้าเด็กน้อยที่ท่องเที่ยวไปในวันหิมะโปรยปราย ขอบใจที่ตอบรับและรีบมาหาข้านะ
ท่านคุกกี้ราชินีน้ำแข็ง ทำไมปราสาทน้ำแข็งถึง
รู้สึกได้สินะ ยิ่งเป็นผู้ที่มีพลังแห่งวิญญาณหิมะอย่างเจ้า ก็จะต้องสัมผัสได้อย่างแน่นอน
ดูเหมือนว่าพลังแห่งน้ำแข็งที่ปกคลุมปราสาทเลือนรางลง เหล่าวิญญาณน้ำแข็งเองก็ดูไร้ชีวิตชีวา เกิดเรื่องอะไรขึ้นงั้นเหรอ
ทั้งพลังของข้าและพลังของปราสาทน้ำแข็ง ท้ายที่สุดก็ล้วนเชื่อมโยงกับพลังแห่งชีวิตที่ไหลไปตามกฎเกณฑ์แห่งธรรมชาติ พลังที่ขัดขวางกฎเกณฑ์แห่งธรรมชาติกำลังทำลายสมดุลของที่แห่งนี้อยู่
พลังที่ขัดขวาง กฎเกณฑ์แห่งธรรมชาติเหรอ
เจ้าก็รู้เรื่องราวของสิ่งมีชีวิตที่ถูกเลือกให้มีโชคชะตาที่ต้องหวนกลับสู่ธรรมชาติและผลิกำเนิดขึ้นเป็นชีวิตใหม่ใช่ไหม เพราะเหตุนั้นพลังแห่งชีวิตจึงไหลเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่าและช่วยรักษาสมดุลของโลกแสนหวานนี้เอาไว้ แต่ในการไหลเวียนของพลังแห่งชีวิตนั้นก็มีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้น แทนที่จะไหลเวียนไป พลังแห่งชีวิตเหล่านั้นกลับไหลมารวมกัน
เป็นไปได้ยังไง หรือว่ามีใครที่จงใจจะรวบรวมพลังแห่งชีวิตอยู่งั้นเหรอ
เรื่องนั้นข้าเองก็ยังไม่รู้ คงจะต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าพลังแห่งชีวิตรวมตัวกันอยู่ที่ไหน และส่งผลกระทบอย่างไรต่อโลก เจ้าจะช่วยข้าได้หรือเปล่า
ไม่แน่ว่าเหล่าคุกกี้ที่มีพลังธรรมชาติก็อาจจะรู้สึกเหมือนท่านคุกกี้ราชินีน้ำแข็งก็ได้คงจะต้องลองไปพบคุกกี้เหล่านั้น
เป็นความคิดที่ดี คุกกี้เหล่านั้นก็คงจะได้รับผลกระทบเหมือนกัน
ว่าแต่ต้องเริ่มจากที่ไหน
ถ้าเป็นผู้นำทางแห่งฝันที่เฝ้ามองโลกทั้งสองด้านบนดวงจันทร์ดวงใหญ่แล้วก็ จะต้องรู้อย่างแน่นอน
ท่านคุกกี้แสงจันทร์ที่อยู่ที่เมืองแห่งผู้วิเศษสินะ
รีบเข้าล่ะ ในสถานการณ์ที่มองไม่เห็นทางข้างหน้าแบบนี้ มีแค่เจ้าเท่านั้นที่ข้าจะพึ่งพาได้
ให้เป็นหน้าที่ฉันเองท่านคุกกี้ราชินีน้ำแข็งฉันจะขี่สายลมที่สูงที่สุดไปแล้วรีบกลับมา เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ก็มาถูกที่แล้วนี่นะ แต่ไม่ว่าจะพยายามเท่าไหร่ ก็เข้าใกล้เมืองแห่งผู้วิเศษไม่ได้เลย คิดว่ามาถึงแล้วแต่ก็ย้อนกลับมาที่เดิม หรือนี่คือม่านแห่งฝันที่ว่า เกิดเรื่องใหญ่อะไรขึ้นที่เมืองแห่งผู้วิเศษหรือเปล่านะ ถ้าไม่มีเรื่องอะไร ท่านคุกกี้แสงจันทร์ก็ไม่มีเหตุผลต้องปิดล้อมเมืองแห่งผู้วิเศษด้วยความฝันนี่นะ ท่านคุกกี้แสงจันทร์ ท่านคุกกี้แสงจันทร์ อยู่ข้างในหรือเปล่า ท่านคุกกี้แสงจันทร์ คงจะไม่ได้ยินสินะ ทำไงดี ไม่มีเวลาแล้ว งั้นคงต้องไปหุบเขามังกรที่อยู่ใกล้ๆที่นี่ก่อน บางทีท่านคุกกี้พูดอัคคีอาจจะรู้อะไรบ้างก็ได้ ร้อนจัง ขืนเข้าไปใกล้กว่านี้คงละลายแน่ ท่านคุกกี้พูดอัคคีอยู่ไหน
ใครน่ะ กล้าย่างเท้าเข้ามายังแผ่นดินแห่งอัคคีและมังกรงั้นเหรอ
ท่านคุกกี้พูดอัคคี
อะไรกัน เจ้าเกล็ดหิมะนี่มาทำอะไรอยู่ตรงนี้อยากละลายหรือไง
ฉันมาตามคำขอของท่านคุกกี้ราชินีน้ำแข็งน่ะ มีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นกับพลังแห่งชีวิตของโลกนี้ คิดว่าท่านคุกกี้พูดอัคคีที่เป็นผู้ดูแลการไหลเวียนแห่งชีวิตต้องรู้อะไรบางอย่างแน่ๆ
การไหลเวียนแห่งชีวิต ไม่ได้ยินเรื่องนี้มานานแล้ว ยังมีคุกกี้ที่สนใจเรื่องแบบนั้นอยู่อีกเหรอเนี่ย แต่จะบอกว่าไม่ใช่ฉันหรอก
กำลังเกิดรอยแยกขึ้นทีละน้อยที่ปราสาทน้ำแข็งของท่านคุกกี้ราชินีน้ำแข็ง และที่หุบเขามังกรมีอะไรแบบนั้นบ้างหรือเปล่า
เอออืม <laughs> คุกกี้ราชินีน้ำแข็งก็น่าสงสารเหมือนกันนั้นเนี่ย หรือว่าพลังอ่อนแอลงจนเคลื่อนไหวไม่ได้ก็เลยส่งวิญญาณตัวน้อยมาแทนงั้นเหรอ เปลวเพลิงของฉันยังปกติดีไม่มีปัญหาสักนิด
หรือว่าอะไรก็ได้ที่เปลี่ยนไปสักนิดเดียว
เน่เจ้าหนูเกล็ดหิมะ เพราะพลังที่อ่อนแรงลงหรือการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆก็เลยทำให้ว้าวุ่นสินะ คุกกี้ที่มีพลังเพลิงไฟลุกโชนชั่วกับชั่วกันอย่างฉันไม่สนเรื่องการเปลี่ยนแปลงกระจิตริดแบบนั้นหรอก เธอเนี่ยนะ ไม่ใช่ว่าตายไปเพื่อการอยู่อย่างอิสระหรือกลายเป็นวิญญาณไปแล้วหรอกเหรอ เรื่องของคุกกี้ราชินีน้ำแข็งก็ปล่อยให้คุกกี้ราชินีน้ำแข็งจัดการเองสิ ถ้าหมดธุระแล้วก็ไปเถอะฉันไม่ค่อยว่างนักหรอก
อะ ท่านคุกกี้พูดอัคคี ไปซะแล้วสุดท้ายก็ยังไม่ได้ความอะไรเลย ก็อยากจะตามไปพูดคุยอีกหรอก ถ้าอยู่ในหุบเขามังกรต่อไปต้องละลายจริงๆแน่ รีบกลับไปยังที่เย็นๆดีกว่า เงียบจนน่ากลัวเลยแถมแสงจันทร์ก็ส่องประกายเจิดจ้า ท่านคุกกี้นางฟ้าทะเล ท่านคุกกี้นางฟ้าทะเล
เธอคือ คุกกี้ที่มีพลังธรรมชาติ ที่ออกเดินทางพร้อมหิมะงั้นเหรอ
ใช่แล้วฉันคือคุกกี้รสซอเบต์ฉันมารบกวนท่านหรือเปล่า
ไม่หรอก ก็แค่กำลังดื่มด่ำความสุขกับค่ำคืนที่เฝ้ารออยู่น่ะ ว่าแต่ มายังสถานที่ที่เงียบสงบแห่งนี้ด้วยเรื่องอะไรล่ะ
ฉันมาตามคำขอของท่านคุกกี้ราชินีน้ำแข็ง อยากรู้ว่าท่านรู้สึกถึงอะไรแปลกๆเกี่ยวกับการไหลเวียนของพลังแห่งชีวิตบ้างหรือเปล่า
เอ ในฐานะคุกกี้ที่มีพลังธรรมชาติ ฉันต่อต้านโชคชะตามานานแสนนานแล้ว แถมทะเลก็ยังลึกแล้วก็กว้างใหญ่ไพศาล แน่นอนว่าต้องมีสถานที่ที่พลังของฉันไม่อาจหยั่งไปถึง แต่จะว่าไปแล้วก็
ฮะ
ช่วงนี้ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าพลังแห่งชีวิตกำลังมุ่งหน้าไปยังเหนือพ้นทะเล
เหนือพ้นทะเล ทางไหนงั้นเหรอ
ที่ไหนสักแห่งทางตะวันออกเฉียงเหนือของทวีปดินแดนขนมปัง แต่ถ้าถามว่าปลายทางคือที่ไหน ฉันเองก็ตอบไม่ได้ แต่สิ่งที่ชัดเจน คือเป็นสถานที่ที่มือของฉันเอื้อมไปไม่ถึง
พลังแห่งชีวิตกำลังไปรวมตัวกันที่ไหนสักแห่ง ท่านคุกกี้ราชินีน้ำแข็งคาดเดาไม่ผิดจริงๆด้วย ถ้ารู้จุดหมายสักหน่อย ก็คงลองไปได้
ขอโทษทีนะที่ช่วยอะไรไม่ได้มาก แต่บางทีต้นไม้เก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์ อาจจะพอช่วยอะไรได้ก็ได้นะ
ต้นไม้เก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์งั้นเหรอ
ได้ยินมาว่าตอนนี้เขาอยู่ในร่างคุกกี้ ถ้าอยากพบก็ลองไปที่ป่าวงกตวกวนดูสิ
ถ้าหมายถึงคุกกี้ที่มีพลังธรรมชาติที่อาศัยอยู่ในป่าวงกตวกวนแล้วก็ หมายถึงท่านคุกกี้ต้นไม้พันปีใช่ไหม เป็นคุกกี้ที่หาตัวพบยากสุดๆเลยนี่นะ พอเข้าไปในป่านั้นทีไรก็หลงทางตลอดอะ
หากเป็นคุกกี้ที่มีพลังธรรมชาติอันเป็นดั่งแผ่นดินกว้างไกลไพศาลที่คอยปกปักชีวิตของทุกสรรพสิ่งแล้วก็ต้องช่วยอะไรได้แน่ๆ
นั่นสินะ ยังไงคราวนี้ก็ต้องหาให้เจอ
ขอให้ความปรารถนาของเธอที่จะไปยังที่นั่นเป็นจริง
โอ้ยว่าแล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ กลับมายังที่เดิมอีกแล้ว หลงทางเข้าให้แล้ว รู้สึกเหมือนวนเวียนอยู่แค่ตรงทางเข้าป่ายังไงก็ไม่รู้อะ เหมือนได้กลิ่นไม่ไหม้โชยมาจากไหนเลย
ไฟไหม้ ไฟไหม้ ช่วยด้วย
ฮะ เกิดไฟไหม้ในป่าวงกตวกวนงั้นเหรอ ใครก็ได้รีบมาช่วยที เดี๋ยวฉันช่วยเอง ถ้าปล่อยพลังหิมะไปตามลมแล้วก็
โอ้ย เกือบโดนเผาเข้าให้แล้ว ขอบคุณมากนะ
ค่อยยังชั่วที่ดับได้ทันก่อนที่จะลุกลามไปมากกว่านี้ อ่า สงสัยเมื่อกี้จะรีบไปหน่อยก็เลยใช้พลังซะเต็มที่เลย ต้นไม้ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะซะแล้ว ฮะ
หยุดนะ เจ้าความมืดที่มาทำลายป่าศักดิ์สิทธิ์
ใคร ใครเนี่ย ฉันคือ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน
ก็ว่าอยู่ว่ามีพลังแปลกๆวนเวียนอยู่ในป่า เป็นเจ้านี่เองที่ทำเอาป่านี้กลายเป็นน้ำแข็ง คงต้องลงทัณฑ์ด้วยสายธนูแห่งชีวิต
ไม่ใช่แบบนั้นนะ ฉันคือคุกกี้รสซอเบ ฉันมาที่นี่เพราะต้องการพบท่านคุกกี้ต้นไม้พันปี แต่จู่ๆก็เกิดไฟไหม้ในป่า ก็เลยพยายามใช้พลังดับไฟ แต่มันก็กลายเป็นแบบนี้ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ป่ากลายเป็นน้ำแข็งเลยสักนิด
เกิดไฟไหม้ขึ้นในป่าวงกตวกวนงั้นเหรอ แม้ว่าช่วงนี้พลังสีเขียวจะเหือดแห้งลงไปเล็กน้อยก็จริง แต่เป็นไปไม่ได้ที่เหล่าต้นไม้พลังชีวิตจะโดนไฟไหม้
ท่านวิญญาณหิมะพูดถูกแล้วล่ะ เกิดไฟไหม้ขึ้นตรงกิ่งไม้แห้งกับใบไม้ ถ้าไม่ใช้พลังหิมะช่วยไว้แล้วก็ พวกเราคงโดนเผาวอดไปหมดแล้วล่ะ
ไม่มีทาง ขอโทษทีที่เข้าใจผิด แล้วก็ ขอบคุณนะที่ปกป้องป่าเอาไว้ บอกว่ามาที่นี่เพราะต้องการพบคุกกี้ต้นไม้พันปีใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้ว ตอนนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงของการไหลเวียนแห่งชีวิตทั่วทุกมุมโลก ถ้าเป็นท่านคุกกี้ต้นไม้พันปีแล้วก็ น่าจะต้องรู้อะไรบ้างแน่ๆ
การไหลเวียนแห่งชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงงั้นเหรอ แถมยังเกิดไฟไหม้ในป่าอีก งั้นก็ตามมา เดี๋ยวจะนำทางไปหาคุกกี้ต้นไม้พันปีเอง อ๋อ แล้วก็ ฉันน่ะ คือคุกกี้นักธนูแห่งสายลม
ว้าว นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เข้ามาในป่าวงกตวกวนได้ลึกขนาดนี้ ต้นไม้ใหญ่ยักษ์นี่คือต้นไม้เก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านคุกกี้นางฟ้าทะเลบอกหรือเปล่านะ
ถ้าเดินดูรอบๆต้นไม้ใหญ่แล้วก็ จะได้พบคุกกี้ต้นไม้พันปี
อ่าขอบคุณ อะ ไปซะแล้วไวจริงๆ ท่านคุกกี้นักธนูแห่งสายลมไม่ชอบใจอะไรฉันหรือเปล่านะ ไม่สิ ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาคิดอะไรแบบนั้น
อย่าขุ่นเคืองเจ้าเด็กแห่งป่าขนมหวานนักเลย
ฮะ
เพราะนั่นคือจิตใจแข็งแกร่งที่ปรารถนาจะปกป้องชีวิตและแสงสว่าง
ท่านคุกกี้ ต้นไม้พันปี
ข้ารอเจ้าอยู่แล้ว
รอฉันเหรอ ท่านรู้ได้ยังไง
ข้ารับรู้ได้ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากรากไม้มากมายที่ยังลึกลงไปใต้ผืนดิน ว่าคุกกี้ผู้มีพลังแห่งน้ำแข็งและหิมะที่ใสสะอาดกำลังจะมาหาข้า
เออฉันมาที่นี่ตามคำขอของท่านคุกกี้ราชินีน้ำแข็ง
ข้ารู้อยู่แล้ว มีผู้ที่ต้องการจะขัดขวางความปรารถนาของเหล่าชีวิตที่ต้องการกลับคืนสู่ธรรมชาติอยู่ ถ้าถึงขนาดที่สามารถส่งผลกระทบถึงป่าแห่งนี้ได้ล่ะก็ คงไม่ใช่พลังของคุกกี้ทั่วๆไปแน่นอน
ท่านคุกกี้ต้นไม้พันปีรู้เรื่องนี้อย่างที่คิดไว้จริงๆด้วย ท่านคุกกี้นางฟ้าทะเลบอกว่าการไหลเวียนของพลังแห่งชีวิตกำลังมุ่งหน้าไปยังทางตะวันออกเฉียงเหนือของทวีปดินแดนขนมปัง
ใช่แล้ว ถ้าพูดให้ชัดๆก็คือ สถานที่ที่พลังแห่งชีวิตมุ่งหน้าไปก็คือ ดินแดนความมืดแห่งทวีปบีสจิส
ทวีปบิ๊กยิส
บรรดาผู้ที่กำลังวางกลอุบาย รวมทั้งร่ายคำสาปและความมืดมนแก่โลกนี้ พวกมันอยู่ที่นั่น ดูเหมือนว่ากำลังรวบรวมพลังแห่งชีวิตที่ถูกปฏิเสธในโชคชะตา เพื่อสร้างสิ่งต้องห้ามอันขัดต่อกฎเกณฑ์แห่งธรรมชาติอยู่ หากว่าเป้าหมายที่พวกนั้นกำลังกระทำอยู่อย่างเปิดเผยสำเร็จลุล่วงแล้วก็ ก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่สมดุลและกฎระเบียบของธรรมชาติจะพังทลายลงไป
ไม่มีทาง ต้องมีใครขัดขวางเรื่องนี้
ลมเปลี่ยนทิศแล้ว
ก่อนอื่นต้องส่งข่าวให้ท่านคุกกี้ราชินีน้ำแข็งรู้โดยเร็ว ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของท่าน ท่านคุกกี้ต้นไม้พันปี หนทางยังอีกยาวไกล งั้นฉันขอตัวก่อนนะ
ฟังอยู่สินะ คุกกี้นักธนูแห่งสายลม
มีผู้ที่บังอาจดูแคลนกฎเกณฑ์แห่งธรรมชาติงั้นเหรอ
คิดจะไปตรวจตราที่ทวีปบีสยีสดูบ้างหรือเปล่าล่ะ
ภารกิจของฉันคือการไล่ล่าความมืด คงต้องรีบตามสายลมไปยังฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือเดี๋ยวนี้เลย
จงระวังตัวอย่าให้ได้รับบาดเจ็บล่ะ
มาไกลกว่าที่คิดอีกแฮะ ต้องรีบส่งข่าวให้ท่านคุกกี้ราชินีน้ำแข็งทราบแล้ว สายลมช่วยฉันที มีผู้ที่กำลังรวบรวมพลังแห่งชีวิตเพื่อสร้างสิ่งต้องห้ามงั้นเหรอ ใครกัน แล้วทำไปเพื่ออะไร ถ้าปล่อยให้กฎแห่งธรรมชาติต้องพังทลายลงไปแบบนี้แล้วก็ โลกของเราคุกกี้จะเป็นยังไงกัน ก่อนจะไปปราสาทน้ำแข็ง คงต้องไปดูตะเกียงไฟที่แสนอบอุ่นก่อน เพราะฉันคิดถึง คุกกี้รสดอกปุยฝ้าย